คอนโดยังไงให้ออกในยุคที่คอนโดมันเกลื่อนตลาดขนาดนี้ แล้วก็เอาคอนโดมาขายหมดเลย แล้วฉันจะขายออกได้ยังไงคุณจะให้สามเทคนิคค่ะที่คุณจะสามารถทำให้คอนโดคุณขายออกได้ง่ายๆ ข้อที่หนึ่งประกาศนะคะ ให้ชาวบ้านชาวช่องเขารับทราบ มีหลายคนค่ะคืออยากจะขายค่ะ แต่ว่าไม่อยากจะบอกใคร ดังนั้นนะคะ คุณควรที่จะแจ้งกับนิติค่ะ ว่าคุณเนี่ยอยากจะขายมัน เพราะว่าการที่ขอติดประกาศขายกับนิติเนี่ยมันลงทุนเป็นหลักร้อยนะคะ แต่มันทำให้คนที่เขาอยู่ในโครงการนั้นอยู่แล้วที่เขาเคยชินนะคะ เขาจะมันได้ง่ายค่ะ ข้อที่สองค่ะ คุณลงประกาศในออนไลน์ค่ะ เคล็ดลับในการลงประกาศในออนไลน์เนี่ยสิ่งที่สำคัญค่ะ คือรูปต้องสวยค่ะ ดังนั้นคุณลองไปสำรวจตัวเองซิว่ารูปที่ลงประกาศอยู่ตอนนี้มันสวยแล้วหรือยัง คนที่เขาเปิดมาดูเนี่ยเขารู้สึกว่าคอนโดห้องนี้ของคุณมันน่าอยู่หรือเปล่านะคะสามค่ะหนึ่งที่คุณจะหาคนที่อยากได้คอนโดของคุณได้ไม่ยากก็คือคุณเข้าไปตามกลุ่มปิดใน Facebook ค่ะ ในนั้นนะคะจะเป็นกลุ่มซื้อขายอสังหา คุณลองเข้าไปในกลุ่มนั้นแล้วลองประกาศดูค่ะ คุณจะเข้าถึงผู้ที่มีความต้องการได้มากขึ้นนะคะ ผลขอสรุปนะคะให้ออกในยุคที่คอนโดเกินตลาด ประกาศที่คอนโดของคุณค่ะ ติดต่อนิติเพื่อขอแปะประกาศเลยสองนะคะ คุณลองไปสำรวจซิว่าภาพที่คุณใช้ลงเนี่ยมันสวยงามพอที่จะดึงสายตาผู้คนหรือเปล่า และข้อสามค่ะ เข้าไปในตามกลุ่มปิด Facebook ค่ะแล้วไปประกาศเลยค่ะว่าคุณมีคอนโดที่น่าซื้อขนาดไหน เพียงเท่านี้ไม่ยากค่ะ คุณก็จะสามารถขายคอนโดของคุณได้ง่ายนะคะเรียนเรื่องการลงทุนคอนโดแล้วก็การซื้อขายคอนโดนะคะฝนมีคอร์สเริ่มศูนย์สร้างล้านด้วยคอนโดมือสองจากราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย บาทฝนให้พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ติดต่อเข้ามาใน inbox หรือ LINE ADD แอดตั้มฝนได้เลยนะคะฝนยินดีที่จะช่วยให้การลงทุนในครั้งนี้ของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จและก็ไม่ติดดอยค่ะ